พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED หน่อไม้นะครับหน้าฝนเยอะแยะไปหมดเลยครับรับประทานสดแล้วส่วนหนึ่งเขาก็เอาไปดองนะครับพอดองแล้วรสชาติเนื้อสัมผัสมันมีเอกลักษณ์เพิ่มมากขึ้นทีเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแกงไก่นะครับที่มีทั้งหน่อไม้ดองนะครับตัวน้ำแกงของเราเนี่ยนอกจากกะทิเราจะมีเจือจางด้วยน้ำมะพร้าวนะครับเรียกว่าเพิ่มความหอมเอ่อเพิ่มรสชาติได้อย่างดีทีเดียวครับกับแกงไก่หน่อไม้ดองครับ ถ้าเป็นพริกแกงนะครับพลก็จะเลือกใช้ของแม่พลอยเนี่ยแหละครับตัวนี้เป็นพริกแกงเผ็ดแดงนะครับซองหนึ่งจะมาห้าสิบกรัมเราใช้สองซองด้วยกันนะครับตัวนี้เวลาถ้าเกิดเราไปเที่ยวเมืองนอกนะครับอย่าง เมื่อก่อนเราจะชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเราไป ร้านโกลเซอรี่แบบที่เขาขายของเอเชียนะครับพริกแกงยี่ห้อเดียวเลยที่โดดเด่นที่สุดนะครับแล้วคนญี่ปุ่นก็ยังเลือกใช้กันก็คือพริกแกงของแม่พลอยเนี่ยแหละครับสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นก็คือส่วนผสมนะครับที่เขาเอามาใช้ในการทำเครื่องพริกแกงเนี่ยสดใหม่และสัดส่วนเนี่ยครับก็คือถูกต้องของพริกแกงเผ็ดแดงที่ควรจะเป็นจริงๆครับเอาละครับเปิดซองเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราตั้งกระทะและนำพริกแกงไปผัดกับน้ำมันให้หอมกันเลยครับเวลาที่เราผัดพริกแกงนะครับน้ำมันไม่ต้องร้อนมากนะครับ ใช้ไฟกลางๆค่อยๆผัดพริกแกงให้หอมดีครับผมอย่างกะทิในวันนี้นะครับพลก็ใช้กะทิของชาวเกาะนะครับเราใช้ทั้งหมดสามร้อยมิลลิลิตรจะตวงไว้ก่อนเลยครับค่อยๆผัดพริกแกงให้หอมนะครับเราหยอดกะทิลงไปทีละนิดได้นะครับผม ช่วงแรกยังไม่ต้องใส่เยอะนะครับ พริกแกงของเราหอมดีแล้วใส่เนื้อไก่ครับ ผัดให้ไก่ด้านนอกสุกดีนะครับ เสร็จแล้วเราจะปรุงรสครับ น้ำตาลปี๊บครับผมน้ำปลาไม่ต้องเยอะมากนะครับ ในตัวพริกแกงจะมีส่วนของเกลืออยู่เล็กน้อยแล้วนะครับผัดให้น้ำตาลปี๊บละลายครับ น้ำตาลละลายแล้วนะครับใส่หน่อไม้ดองครับ ใส่กะทิที่เหลือครับผม นอกจากกะทิแล้วนะครับพลจะใส่น้ำมะพร้าวของชาวเกาะด้วยครับเดี๋ยวเราตวงลงไปนะครับ ใส่น้ำมะพร้าวนะครับ พลเอาน้ำมะพร้าวล้างในถ้วยก่อนนะครับพวกกะทิที่ติดอยู่จะได้ ลงไปด้วยครับผมเราใช้น้ำมะพร้าวแทนน้ำเปล่าจะช่วยทำให้รสชาติเนี่ยหวานกลมกล่อมมากขึ้นครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะเคี่ยวด้วยไฟกลางเป็นเวลาห้านาทีครับสำหรับตัวหน่อไม้ดองนะครับเวลาที่เราซื้อมาเนี่ยแนะนำครับล้างผ่านน้ำนะครับแล้วก็ไปต้มในน้ำสะอาดสักหนึ่งน้ำนะครับเพื่อลดความเปรี้ยวไม่งั้นมันจะเปรี้ยวเกินครับในระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็ซอยพริกนะครับฉีกใบมะกรูดเตรียมไว้เลยครับ เอาละครับ เพิ่มความหอมนะครับใบมะกรูดนะครับฉีกแล้วก็ใส่ลงไปครับพริกชี้ฟ้าซอยครับ สำหรับแกงไก่หน่อไม้ดองพลจะใส่เป็นกะเพรานะครับ ถ้าใครไม่มีหรือว่าอยากจะใส่เป็นโหระพาไม่ว่ากันนะครับใช้ได้หมด ใส่ลงไปเลยครับใส่ใบกะเพราลงไปแล้วก็คนให้กระจายทั่วดีนะครับปิดไฟได้เลยครับผม ว้าว สีตัวน้ำแกงสวยมากทีเดียวครับ แกงกะทินะครับสำหรับพลจะให้ความรู้สึกว่าเรากินข้าวบ้านจริงๆนะครับอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวที่สำคัญนะครับด้วยการที่พริกแกงเนี่ยเขามีส่วนประกอบของเครื่องเทศสมุนไพรเยอะแยะมากมายนะครับเวลาเรานำมาปรุงเป็นอาหารรับประทานกันในบ้านเนี่ยครับมันทำให้อาหารของเราเนี่ยมีมิติขึ้นเยอะมากทีเดียวครับ เสร็จเรียบร้อยครับสิ่งที่เราต้องการด่วนเลยตอนนี้ข้าวสวยร้อนๆครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ